วันนี้ครับผมจะพาทุกคน มาดูรูบิกเสีย
แต่นั้นนะวันเราเย็นๆแล้วยี่ TikTok
วันนี้ผมจะพาทุกคนมา ดูรูบิกเสียนะฮะ
นี่ดูบอลดูอะไรอยู่
เสียตรงไหนมาดูกัน
ดูมันบอลเหรอ
ขวาโจกันตัน
จากชิ้นมุมนี้
ยี่ดู TikTok เฉยๆก็สรุปบอลสรุปอะไรมันดูสนุกดี
มีแม่เหล็ก ครับ มัน
แต่นั้นไหนได้เย็นเป็นสตาร์
มันพัง ส่วนรุ่นนี้ก็พัง
อืม
ลื่นมากอันนี้ก็ลื่นครับ มันพังไปหมดเลย นี่รุ่นนี้ยังเล่นได้แต่ต้องเล่นเบาๆ นี่เล่นแรงก็ไม่ได้ หลุดตลอดเลย ทำยังไงได้หรอ ผมก็จะพาทุกคนมาดูรูบิกที่เสีย ครับ อันนี้เร็วมากเลย แล้วเมื่อรูบิกนี้ครับ โอ้คนหนึ่งครับ จะยาก นี่ครับ มา โอเค รุ่น standard หรือเปล่ามิ อันนี้คือแกนคิวนะครับไม่ใช่รุ่น standard นะครับผมสั่งรุ่น standard ครับแล้วก็มาส่งกับทอร์นาโด รูบิกเสียทุกวันเลย bye bye ปิ้ว